เมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2566 นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะผู้บริหาร ได้ติดตามการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ Digital health ที่โรงพยาบาลตากใบ จังหวัดนราธิวาส โดยโรงพยาบาลตากใบ เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 60 เตียง ได้ปรับระบบบริการประชาชน โดยนำเทคโนโลยีมาใช้บริหารจัดการ โดยเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง ช่วยอำนวยความสะดวก เพิ่มคุณภาพบริการ และตอบโจทย์การพัฒนาระบบบริการสุขภาพ โดยได้ปรับปรุงโครงสร้างอาคารผู้ป่วยนอกให้สามารถรองรับได้ 6 ห้องตรวจ และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการระบบ เช่น การใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียว บริการตรวจสอบสิทธิอัตโนมัติ ระบบจองห้องพิเศษออนไลน์ ระบบจอภาพคิวการรักษาในจุดที่มีผู้รับบริการจำนวนมาก ระบบแพทย์บันทึกข้อมูลการรักษา และสั่งยาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ Paperless ซึ่งช่วยลดขั้นตอนการทำงานที่ไม่จำเป็นของบุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งยังเปิดให้บริการนอกเวลาราชการและวันหยุด เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการให้กับประชาชน ลดความแออัด ลดระยะเวลารอคอยการรักษา ด้านการพัฒนาระบบบริการอื่น ๆ ได้มุ่งเน้นการดูแลผู้ป่วยในที่บ้าน Home Ward มินิธัญญารักษ์ ดูแลผู้ป่วยยาเสพติด หออภิบาลทารกแรกเกิด หน่วยฟอกเลือดด้วยไตเทียม การล้างไตทางช่องท้อง การดูแลผู้สูงอายุชราธิวาส การแพทย์ปฐมภูมิ และโรงเรียนแพทย์ชุมชน ซึ่งเป็นการจัดบริการตามแนวทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข สร้างความเชื่อมั่นในระบบบริการให้กับประชาชน